โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับตัวหลักของผมบ้างนะครับ หลังจากที่ เอาคลิปที่แบกคนดูมาลงซะนานนะครับ วันนี้ก็เจอกับอีโวตโมนาลิซานะครับ แล้วก็วาน้อย แล้วก็อีกคนผมจำไม่ได้แล้วว่าใครนะครับ แต่ก็เขามาสามนะครับ กดเจอห้ารอบอะ <laughs> กดเจอห้ารอบ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าใครอยากดูคลิปเพิ่มเดี๋ยวคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับ วันนี้มาสอนการเล่น Omen นะครับ ในการยืนเลน Dark Slayer Lane นะครับ Omen เป็นตัวละครเรื่องบอกก่อนว่ามันแยกดันได้ดีนะครับ หน้าที่ของมันไม่ใช่การไป ไล่ฆ่าเขาหรือไปไล่ปาดเขาเหมือนตัวที่หลาย ๆ ทีที่ผมเล่นนะครับ เหมือน assassin มันเป็นตัวที่แยกดันอย่างเดียวนะครับ อาจจะเหงาๆหน่อย แต่ว่าก็ทำประโยชน์ให้กับทีมได้เยอะครับ ตานี้น่าจะเจอเจอเขาเป็นตาที่สองที่สามแล้วมั้ง <laughs> เขามาปิดผมเลยอะแบบ เออจริงๆ carry เอามายืนเลน offlane ได้นะครับ คือเอามากดดันนะครับ เอามากดดัน offlane ได้แล้วสลับ สลับตัว offlane เขาไปยืนกับ carry เราแทนนะครับ เพราะคาเฟนี่มันกด Omen ได้ Omen ทำอะไรคาเฟนี่ไม่ได้หรอกนะครับ แต่ก็พยายามยืน safe safe ได้นะ Omen ถ้าเวลหนึ่งมาเนี่ยเลือกอัพได้นะครับว่าจะอัพหนึ่งนำหรือสองนำนะ จังหวะเอาก็ต้องเอาให้สุดครับ Omen คือแบบเราจะถอยไม่ได้อะตัวเราเป็นตัวที่ถ้าได้ยืนตีเราเก่งนะนะครับฮีโร่ตัวเนี้ยอย่างที่เห็นว่าแบบตีพอเกรดแดงมาปุ๊บเนี่ยยิ่งเราทุบเกรดแดงเรายิ่งตีเร็วขึ้นถูกไหมครับ แล้วพอเราตีเร็วเนี่ยเวลาเราตีเกรดแดงเนี่ยนะครับ skill สองจะลด cooldown ด้วยสมมติกด cooldown skill สองมี cooldown สิบเอ็ดวิใช่ไหมเราตีแต่ละครั้งเนี่ยมันจะลด cooldown ให้ครับ ผมชอบท่า warp ล่างนี้นะสวยดีนะครับ ท่า warp ล่างนี้ผมว่าโคตรสวยเลย แล้วก็หลังจาก fight เสร็จนะครับ เราจะสังเกตว่ามองใน minimap บ่อยๆ เวลาเล่น rank สูงๆนะครับหรือเจอพวก pro player อะไรก็แล้วแต่นะครับ มอง minimap บ่อยๆนะครับ เพื่อนสลับเลนปุ๊บเราต้องสลับตามนะครับ เราจะไปยืนในตำแหน่ง จะไปยืนในเลนที่ได้เปรียบที่สุดเสมอนะครับ ในที่นี้เลนของเราที่ได้เปรียบก็คือเลนมังกรนะครับ หลังจาก fight เสร็จปุ๊บผมก็สลับเลยนะครับ ปล่อยให้เอ่อโจ๊กเกอร์ไปเจอกับคาเฟนี่แทนนะครับ ก็ถ้าใครอยากดูคลิปหน้ามันมันมีคลิปอะไรบ้างวะที่ผมไปทำมาไปทำมาเมื่อวานนะเป็นคลิปเจอบาซ่าเจออีโวสนี่แหละนะครับประมาณหกคลิป <laughs> ใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับ พยายามครับตัวนี้แยกฟาร์มแยกดันนะครับแยกฟาร์มแยกดันดันไปเรื่อยตัวเราอะนะครับไม่ต้องชนะใครครับตัวมันยืนเลนมันชนะ riktor นะแต่ว่าถ้าในแนวของการเติมไฟ riktor ดูดีกว่านะครับเพราะ riktor จะสามารถเติมไฟได้เร็วกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าอยากจะทำเป็น riktor สายถึกให้ดูเหมือนกันนะครับบอกคนดูมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำนะครับ จริงๆจังหวะเมื่อกี้ก็ถ้ากระชากไม่โดนก็ไม่ต้อง ulti ก็ได้แต่ว่าผมอะคิดว่ากระชากโดนแน่ๆนะครับเลยกระชากปุ๊บ ulti เลยนะครับก็จะเสีย ulti ไปแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วครับ offlane ก็ตามชื่อเลยครับยืน off ฮะยืนแบบเหงาๆครับ ยืนอยู่สองคนคุยกับ creep กับนกกับไม้ไปแหละนะครับ ตอนนี้จะสมมุติว่าวิธีวิธีการยืน offlane เนี่ย เราเคลียร์ creep กองนี้เสร็จปุ๊บนะครับถ้าอีกฝ่ายอ่อนแอแล้วถ้าป่าเขาไม่อยู่นะครับเราสามารถวิ่งไปตัด creep หลังป้อมเขาได้เลยนะครับแบบเนี้ยมายืนรอมองใน minimap ว่า creep เราเดินหรือยังเอ้ย creep เขาเดินหรือยังถ้า creep เขามาปุ๊บเราก็วิ่งไปตัด creep หลังป้อมนะครับแต่ในกรณีที่เราเห็นอีกทีมเนี่ยก็อย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งไปอันตรายจัดๆเลยนะฮะ เห็นอีกทีมเขามาเนี่ยอย่าเพิ่งห้าวนะ สังเกตว่าตัวเราแบบผมว่าผมว่า skin นี้สวยมากเลยนะนะครับ skin นี้สวยมากเลยถ้าใครยังไม่มีก็ไปซื้อกันได้นะฮะไปสุ่มคูปองสุ่มเกลือได้นะครับ ก็ฆ่าเสร็จจริงๆก็ตัวแยกดันนะเนาะนะครับตัวแยกดันแหละตัวเนี้ยแล้วก็มีเทคนิคที่ใช้กันแพร่หลายนะครับใช้กันเยอะมากคือ ulti flicker นะครับการ ulti flicker เนี่ยทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าจับอีกฝ่ายได้ไกลขึ้นก็คือ ulti มันวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ปุ๊บเนี่ยพอไม่ถึงตัวเนี่ยเราใช้ flicker ในการล่นระยะนะครับ อันนี้ป้อมป้อมบนแตกปุ๊บเราก็ขึ้นไปปิดบนนะครับขึ้นไปปิดบนแล้วสลับเลนกับโจ๊กเกอร์ได้เลยนะครับตอนนี้ พยายามยืนในที่ที่อีกฝ่ายเขาไม่ยืนนะครับแยกดันไปเรื่อยนะครับเราเป็น Omen อะ Omen ไปบวก fight ยังไงก็ไม่ work ครับ จังหวะนี้จริงๆไม่ไม่ควรยืน warp แบบนี้นะ <laughs> ไม่ควรยืน warp แบบนี้นะเพื่อนเป็นงานนะฮะเพื่อนเป็นงานก็เลยแบบกด punish ใส่ creep ให้นะครับไม่งั้น creep ก็วิ่งมาตีเราแหละเกมนี้ creep มันเอาจริงนะ creep มันกวนนะครับเกมเนี้ยแบบ คือถ้าเราไปยืน warp อะตัวที่ยืน warp แล้วเลือดน้อยๆเนี่ย creep มันจะวิ่งมาหาคนที่เลือดน้อยแล้วก็มาตีนะครับผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม หรือว่า Developer เขา จงใจทำแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ก็เพราะงั้นก็เวลา warp ก็ยืนห่างๆไว้นะครับถ้าเพื่อนตี creep อยู่นะครับไม่งั้น creep มันจะมาตีเราตอนเรา warp นะครับ เห็นไหมตรงกลางกี่คนนะเราก็พยายามไปแยกดันนะครับ <coughs> นี่ตรงกลางบวกกันครับผมยื้อโอมาไว้นะครับ Omen ยื้อโอมาครับไม่ให้โอมาไปหาเพื่อนฮะ ถ้ามันไปมันอาจจะไป stun นะครับทำลายจังหวะได้นะครับเราก็เลยต้องจับมันไว้ให้มันยืนอยู่กับเรานี่แหละฮะ แล้วก็จริงๆตัวไถป้อมที่ดีที่สุดในเกมผมก็มองว่าเป็นไอ Omen นี่แหละครับที่ยืน offlane นี่แหละ ไถป้อมเนียนดีครับแล้วตัวมันก็เป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งนะครับอัพสองนำนะครับสำหรับ Omen นะ มันจะได้มีโล่ untouchable นะครับ skill สองทำให้ตัวเราเนี่ยโดน damage น้อยลงเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายโจมตีเราเป็นการโจมตีกายภาพฮิตแรกเนี่ยก็จะทำให้ตัวเรา ทำให้ตัวเขาเนี่ยโดนเขาเรียกว่าเศษเสี้ยววิญญาณบินตามไปแล้วก็จะโดน damage นิดนึงแล้วก็โดน slow ด้วย นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่โซโล่ได้ดีนะครับเอาตัวรอดได้ดีนะครับ แต่ที่ไม่ดีคือถ้าไม่มีเพื่อนก็เหงาครับแล้วก็ถ้าไป fight ใหญ่จริงๆเนี่ยก็ ไม่ได้เก่งเท่าตัว offlane ตัวอื่นครับเป็นตัวที่เก่งหนึ่งหนึ่งเอาง่ายๆนะครับเก่งหนึ่งหนึ่งกับเก่งเอาแบบเพื่อนมาลุมจังหวะนี้ผมไม่ควร flicker เลยนะ ไม่ควรเลยนะครับจังหวะเนี้ย คือจริงๆมันมันเข้าไม่ได้ครับเพื่อนยังมาไม่ถึงครับแล้วไป flicker ล็อกแบบนั้นจริงๆถามว่าถ้าสวยให้เต็มสิบให้เต็มสิบครับแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์ครับ ทำให้เพื่อนตายด้วยเมื่อกี้นะครับ ความสวยงามของท่าให้เต็มสิบเลยครับ พยายามไปปั่นป่วนเขาไปเรื่อยๆเนาะ นะครับแยกดันอ่ะคือถ้าเราแยกดันเราเคลียร์ creep เร็วเนี่ยเราก็จะเติม fight ได้เร็วกว่าอีกฝ่ายนะครับ Omen เป็นตัวที่เคลียร์ creep แล้วเติมเกมได้เร็วนะครับเป็นตัวที่แบบค่อนข้างที่จะน่าเกลียดถ้ายืนกับ riktor เพราะ riktor ทำอะไร Omen ไม่ได้อยู่แล้วนะครับอาจจะแบบตอดๆป่วนๆได้นะครับแต่ยืนตบกันจริงๆเนี่ยยังไง Omen ก็ชนะขาดครับด้วยความที่มันเป็นตัว offlane ที่โหดนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งเดียวที่มันแพ้ก็คือ florentino นะครับเพราะงั้นถ้าเจอ florentino ก็อาจจะแห้งๆหน่อยนะครับ จังหวะนี้มาดักนะครับเพราะว่าเห็น carry มาเดินมาสองคนนะครับ แล้วอันนี้เป็นจุดพลาดของทีมผมเองแหละนะครับเพราะผมกดสามนะครับก็เลย call ทีมว่าเฮ้ยมันเข้าได้นะครับจังหวะที่เข้าได้เราก็จะเข้าสุดกันนะครับแต่ว่าเราลืมมองใน minimap ครับว่าเราอยู่กันสามคนครับผม <laughs> ทีมก็อยู่กันห้าคนครับผมก็เลยพลาดไปนะครับในจังหวะนี้ก็เลยพลาดไปเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรครับโจ๊กเกอร์ได้แยกดันฟรีอยู่นะครับ จริงๆจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ควรกลับแล้วนะจังหวะที่แบบทีมเราตายสามคนเนี่ยควรจะกลับแล้วนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงไป นะครับ แต่ก็ยังดีครับที่เขาไม่ไปปิดเนาะ พยายามแยกฟาร์มแยกดันไว้อะฮะตัวเราไม่ต้องทำอะไรมากเนาะ ก็ถ้าเทคนิคเจอ pro player นะอย่าไปสู้ skill play กับเขาครับอย่าไป outplay แข่งกับเขาครับ <laughs> เดี๋ยวเราตายครับ เล่นตามจังหวะเล่นตามหน้าที่ของตำแหน่งเราก็พอนะครับถ้าไป outplay เนี่ยผมว่าเราสู้เขาไม่ได้หรอกนะครับ <coughs> แบบจังหวะหวือหวาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะงั้นเล่นตามจังหวะก็พอนะครับ ผมชอบ skin นี้มากเลยท่าลากมันสวยดีนะฮะ ก็ช่วงนี้จะทำคลิปตัว offlane บ่อยขึ้นนะครับจะทำคลิปตัว offlane ให้มันบ่อยขึ้นจะได้แบบ ลูกเพจจะได้มีมีแนวทางในการเล่นนะครับมีแนวทางนอกจากป่านะครับ จังหวะ fight ใหญ่พยายามล็อกตัวที่เป็นตัวทำ damage ให้ได้นะครับ ในเกมนี้ก็คือ เอ่อ คาเฟนี่นะครับ แล้วก็เฟนิกซ์นะครับ แล้วก็มวย สามตัวเนี้ยล็อกตัวไหนโดนก็สบายหมดครับ สังเกตว่าเขาปล่อยมังกรบนครับ เราไปเอามังกร ถ้าเราฆ่ามังกรได้ก็จะกลายเป็นว่าเขาเอา Dark Slayer ฟรีนะครับ ซึ่งเหมาะมากกับเรานะครับ วิ่งไปตีวิ่งไปทุบได้เลยฮะ มังกรนี่ตรงกลางสี่คนครับ ตรงกลางสี่ สามสิ สามคนนะครับ ข้าง ข้างล่างหนึ่งนะครับ เฟนิกซ์มาหาเราฮะ เพราะว่าเฟนิกซ์ไม่อยู่เห็นไหม พยายามยืนยื้อกับเขาไว้นะครับ ยืนยื้อยืนไว้นะครับ เนี่ยเขาจะไปเติม fight เราก็ไปพยายามยืนนะฮะ ยืนวิ่งเล่นกับเขาไว้นะครับ <coughs> จังหวะนั้นเขาคิดผิดนะ เนี่ย ulti flicker ใช้จังหวะพวกเนี้ยนะครับ แบบล็อก ล็อกตัวที่มัน ล็อกตัวที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไร อ่อนแอที่สุดอะนะครับ หรือว่าจังหวะสุดท้ายก็ล็อกใครก็ล็อกล็อกไปเถอะครับ ท่าล็อกของ Omen เป็นท่าล็อกที่ผมมองว่าป่วนคล้ายๆกับ ulti อเลเตอร์กับอารัมเลยนะครับ เพราะว่า ulti อเลเตอร์อารัมเนี่ยคือมันจับแล้วก็ให้เพื่อนทำ damage แต่เนี่ยมันล็อกแล้วมันวิ่งหนีไปเลยนะครับ คือตัวมันไม่ต้องอยู่ตรงนั้นก็ได้ครับ ล็อกเสร็จวิ่งไปเลยครับ จะวิ่งไปไหนก็ได้ครับ เต็มที่ ulti flicker ฮะ ท่าสวยให้เต็มสิบอีกแล้วฮะ ก็ ulti flicker ของมวยตอนนี้มันโดน nerf ลงมานะครับ จากปกติเนี่ย ulti flicker แล้วลากเป็นทาง ตอนนี้รู้สึกว่า ulti flicker จะโดนแค่จุดที่ flicker แล้วก็ ulti ไปถึงแค่นั้นแหละนะครับ จะไม่ได้โดนลูดเป็นทางแบบนั้นแหละ รู้สึกว่าจะ nerf ไปแล้วนะ แยกดันครับ การเล่น offlane ที่ถูกต้องฮะ แยกดันครับ ไปยุ่งกับ fight มากไม่ได้ครับ เลนจะไม่ได้ทำครับ จะไม่มีคนทำเลนครับ ถ้าไปยุ่งไปบวกมากเกินไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นหัวหน้า creep แหละครับ เล่นสายนี้จะเป็นสายหัวหน้า creep ครับ มีจังหวะที่บวกค่อยไปบวกนะครับ มีจังหวะที่บวกค่อยไปบวก ไม่ใช่ว่าเราจะบวกทุกจังหวะ หรือไม่ใช่ว่าเราจะแยกดันทุกจังหวะนะครับ มันจะมีจังหวะที่เราต้องเข้ากับจังหวะที่เราไม่ต้องเข้าไปทำอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เราเลือกนะครับ อยู่ที่เราเลือกเลย จังหวะนี้จริงๆไม่ต้องจับก็ได้นะ ผมแค่ <laughs> ulti เยอะฮะ ulti เป็น cooldown แบบสามสิบกว่าวิอะ อยากใช้ ulti เล่นๆนะครับ ก็เลยจับไป พอผมจับเนี่ย ทีมมันจะไม่กลัวละนะครับ พอผมจับทีมมันจะไม่กลัวแล้วว่าเฮ้ย Omen แม่งจับไปละนะครับ skill น่ารำคาญหายไปหนึ่งนะครับ ก็อาจจะกล้า fight กล้าอะไรนิดนึงแหละ จริงๆเซฟิตเนี่ยเป็นตัวที่มันมันก็เล่นได้นะครับ หลายคนขอผมให้ผมทำคลิปเซฟิตป่ามาเยอะพอสมควร แต่ว่าผมไม่ได้ทำให้ เพราะว่าผมมองว่ามันต้องเล่นกับทีมนะครับ ซึ่งถ้าเล่นกับทีมอ่ะจริงๆคอกันง่ายครับ ไม่ยากเลย ตัวเรารับ damage ดีเนาะ Omen นะครับ ยืนถึกๆทนๆไปอ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหมเพื่อนตายไปสามคนนะครับ จังหวะที่เพื่อนตายผมทำอะไรฮะ แยกดันครับ <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรเลยฮะ แยกดันไปเรื่อยๆครับ แต่จังหวะนี้ต้องกลับละ เขาตายเยอะ ตายเยอะไปครับ แล้วเขาก็ไปปิดด้วย แต่ว่านี่ฮะ เขารู้ว่าเขาก็เล่นเป็นงานเลยครับ pro player มาปิดนะครับ ซึ่งเราก็ต้องวิ่งกลับครับ <laughs> แบบนี้ก็ต้องวิ่งกลับยังดีนะเซฟิตเกี่ยวได้นะครับ เกี่ยวคาเฟนี่ไปได้เนาะ <coughs> เราเก่งหนึ่งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าสองหนึ่งเนี่ยบางทีอาจจะเจ็บๆเลยนะ แบบเนี้ยเจ็บหน่อยนะครับ เจ็บแต่ทนฮะ มีซิปมาช่วยเนาะ เนี่ยมันเป็นตัวที่ถึกนะครับ มันเป็นตัวที่ถึกยิ่งกด skill สอง untouchable ทันเวลาเนี่ย มันจะทำให้ damage แทบจะไม่ไม่เข้ามันเลยนะครับ แทบที่จะไม่โดน damage เลยถ้ากด skill สองทัน เพราะงั้นก็ถือว่าเป็น god หนึ่งหนึ่งนะครับ เป็น god หนึ่งหนึ่งยืนฟาดยืนฟันหนึ่งหนึ่งสบายเนาะ หลังจากไปป้องกันบ้านเสร็จครับ แยกดันต่อได้เลยครับ <laughs> หน้าที่ของเราครับ แยกดันครับผม หน่วยแยกดันในตำนาน skill สองทำให้วิ่งเร็วด้วยนะครับ แต่ว่าอย่ากดเพลินนะครับ แบบอย่าวิ่งไปนู่นไปนี่แล้วกด skill สองเพลิน ไม่งั้นเวลาเจอ fight จริงๆเนี่ย เราจะกด skill สองไม่ได้ เราจะตายง่ายอยู่พอสมควรเลยนะครับ ถึงจะออกเป็นสายกึ่งแท้งก็เถอะนะครับ กด skill สอง ulti flicker ก็ทำให้จับเขาได้แบบเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าในบางจังหวะมันก็ไม่น่าเข้าอ่ะ พยายามแยกดันไปเรื่อยๆครับตัวเรานะครับ แยกดันแยกฟาร์ม creep ไปเรื่อยๆนะครับ offlane จะเป็นอีกหนึ่งในหนึ่งในตำแหน่งที่อาจจะรวยที่สุดในเกมได้นะครับ ถ้าเป็น offlane พิ้วๆนะครับ ก็คือสามารถเติมเกมได้เร็วขึ้นนะครับ เติมเกมได้เร็ว มีแยกดันนะครับ แล้วก็เข้า fight ถ้าทำทุกอย่างถูกจังหวะเนี่ย เราจะรวยที่สุดในเกมนะครับสำหรับ Omen นะ แต่จริงๆ riktor ก็ทำได้นะ riktor ก็รวยได้นะครับ เนี่ยป้อมกลางนะฮะ ไม่มีคนกันเราเหลาแต่ป้อมอะเราคุยแต่กับป้อมอะเอาจริง <laughs> เขาเขายิงแรงอยู่นะ คาเฟนี่ยิงทีหน้าสั่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแหละครับ คาเฟนี่มายิง Omen ตายก็บ้าแล้วครับ <laughs> เวอร์เกิน ถ้าคาเฟนี่ยิง Omen ตายอ่ะ ไม่มีทางครับ เพราะงั้นเราสามารถยืนรับหน้ากับคาเฟนี่ได้ดีพอสมควรนะฮะ ยิ่งออกเกราะสะท้อนแล้วด้วยเนี่ย คาเฟนี่ยิงเราไปมันก็เลื่อนรถเองนะครับ อย่างที่เห็นว่าผมแยกดันอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าผมไม่แยกดันผมวิ่งไปช่วยเพื่อนถามว่ามันมีอะไรดีขึ้นเหรอนะครับ หลายคนชอบเล่น offlane แล้วเข้าใจผิดว่าวิ่งไปช่วยเพื่อนวิ่งไปช่วยเพื่อนแต่ตัวเองเล่น Omen ถามว่านอกจาก flicker ล็อกหรือว่า skill ลากกลับมาเนี่ยมันมีอะไรดีบ้างเหรอครับ Omen เนี่ยมันก็ไม่มีแล้วมันก็แยกดันไปเถอะนะครับ เวลาเล่น Omen แยกดันไปเถอะนะครับ เน้นแยกดันครับตัวนี้เน้นแยกดัน ไอเทมพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์นะครับ เช่นแบบเราอยากเป็นสาย damage มากขึ้นนะครับ ก็ชิ้นที่ห้าเนี่ยก็ออกไปเป็นในส่วนของมุรามาสะก็ได้จะได้เป็นแบบเจาะเกาะอะไรพวกเนี้ยนะครับ เนี่ย ulti flicker ใช้บ่อยๆฮะใช้บ่อยๆค่อยๆชินฮะ ก็เป็นไงพลังแฝงเดเวลเลอร์ครับฆ่าแล้วได้เลือดนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะตายไปตั้งแต่การ flicker ล็อกมวยแล้วนะ แต่ว่านะครับตัวเรามันมันถึกกด skill สองถูกจังหวะเนี่ยตายยากมากๆอยู่แล้วนะฮะ รอฟินิกเกิดครับแล้วก็ชากเรียบร้อย ฟินิกน่าจะออกรองเท้าตีเร็วมั้งนะครับ ประมาณนี้แหละจังหวะน่าจะหมดแล้วนะครับรอเขาเกิดมาก่อนเพราะเราจะวิ่งไปตีบ้านเนี่ยก็น่าจะโดนวาน้อยเขาสวนหน้าแหกได้นะ จริงๆอันนี้วิ่งเข้าไปตรงๆจบบ้านได้เลยนะครับแต่ผมอยากทำสามทางเฉยๆนะ ตาม step ของเราฮะทำสามทางแล้วจบครับ ก็ประมาณนี้นะ ครับผมก็คลิปนี้ก็ไปเจอวาน้อยเข้ามาเมื่อวานเนาะก็กดกับไนตี้มีเจ็ดสิบกว่าดาวนะครับก็เลยไปเจอเขาทั้งทั้งที่ ไอ ดี ของผมเนี่ยประมาณแค่ เจ็ดแปด ดาวยังจำไม่จำไม่ค่อยได้เหมือนกันฮะเดี๋ยวดูตอนจบนี่แหละนะครับก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับแล้วย้ำอีกรอบนึงว่าการเขาเรียกว่าดึงแรงทำยากขึ้นมากๆแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต่อให้เราเพื่อนร้อยดาวเรา Commander ห้าเอามาดึงก็ดึงไม่ได้แล้วนะครับเราก็จะไปเจอร้อยดาวเหมือนกันนะครับเพราะงั้นสู้ๆนะครับทุกคนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็ติดตามกันแล้วกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ